ปัจจุบันโลกร้อนขึ้น 3-4 เท่า ความร้อนและรังสี UV ส่งผลอันตรายต่อชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ทำร้ายผิว ทำให้หมองคล้ำ และมีริ้วรอย ทำร้ายดวงตา ทำให้จอประสาทตาเสื่อมลง เรา Goodfilm ได้เล็งเห็นปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดหาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ โดยจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงสำหรับอาคารพร้อมติดตั้ง โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จากบริษัทผู้ผลิตฟิล์มชั้นนำที่ได้รับการยอมรับ ติดตั้งโดยทีมช่างคุณภาพมากประสบการณ์ ที่พร้อมให้บริการแก่คุณ เพราะฉะนั้นคุณจึงมั่นใจได้ว่า เราสามารถตอบสนองทุกความต้องการของคุณได้อย่างดีเยี่ยม ภายใต้งบประมาณที่คุณตั้งไว้ โดย Goodfilm มีช่องทางการติดต่อที่ง่ายสะดวกและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line หรือสื่ออื่น ๆ โดยบุคลากรที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านการติดตั้งฟิล์มกรองแสง ให้คำปรึกษา และประเมินราคาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ พร้อมทั้งดูตัวอย่างฟิล์มก่อนการติดตั้งทำให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าจะได้ฟิล์มที่ตรงกับความต้องการ